นครพนมจะตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อำเภอนาแก อำเภอเรณูนคร และบางตำบลในอำเภอธาตุพนม ชาวผู้ไทยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเฉพาะตัวในด้านการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ทั้งด้านภาษา การแต่งกาย ศิลปะหัตถกรรม และภูมิปัญญาชาวบ้าน รำผู้ไทยได้พัฒนาดัดแปลงมาจากการรำที่แสดงในงานสำคัญต่างๆ เช่น การรำขอฝนจากพญาแถนในประเพณีบุญบั้งไฟ และการสมโภชในพิธีทำบุญมหาชาติ ซึ่งรำผู้ไทยนี้จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้หญิงจะมีความอ่อนช้อยสวยงาม ผู้ชายจะแสดงถึงความแข็งแรงขณะเข้าเกี้ยวพาราสี ดังที่จะปรากฏในท่ารำค่ะ
This dance is called Phutai Dance from Renu Nakhon and Ban Phaeng District. The Phutai people of Nakhon Phanom gradually migrated from Laos to various sites in Thailand, in Mukdahan, Kalasin, Sakon Nakhon, and Nakhon Phanom provinces. They are mostly found in Nagae and Renu Nakhon, and their original costume continue today. Phutai dance is performed on two occasions. First, to beg for rain from the god of the rain called Praya Thaen. The Bangfai celebration, which always takes place in May. Secondly, as form of worship during important celebrations.
ค่ะชุดรำชุดนี้นะคะได้รับการสนับสนุนจากอำเภอเรณูนครค่ะและโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลโดยท่านผู้อำนวยการดร.อิทธิพลพลเหี้ยมหาน อำเภอเรณูนครมีคำขวัญอยู่ว่า เรณูนคร ดอนดินถิ่นผู้ไทยสาวสวยรวยน้ำใจเลิศวิไลในวัฒนธรรมค่ะ
การแสดงชุดนี้นะคะเราเรียกว่าการฟ้อนผู้ไทยเรณูนครขออนุญาตเบ้าเป็นภาษาผู้ไทยนะคะเด้อเรณูนครดอนดินถิ่นผู้ไทยสาวสวยด้วยน้ำใจเลิศวิไลในวัฒนธรรมการแสดงชุดนี้มิได้อาจารย์จะนาฏศิลป์ที่ไหนมาสอนนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นล้วนๆที่เฮ้าเศร้าเมืองเวเรณูนครซอยกันคิดขนหึนล่ำครั้งแรกเมื่อปี 2498 เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จนะคะก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9เพิ่นได้มานมัสการวัดพระธาตุพนมนะคะก็ขออนุญาตแนะนำประวัติจักน้อยหนึ่งนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Welcome all of you to join for this ceremony.
Renunakon, the land of Putai, beautiful ladies and splendid cultures. Renunakon is a popular district from Nakhon Phanom province. It is about 55 kilometers far from Nakhon Phanom. People who live in Renunakon are called Putai. They are kind and friendly. They are Buddhist. In 1841 AD, people from Muang Wang, led by Tao Pet, Tao Sai, and Tao Prai, moved across the Kong River to Muang Wei, where we call Renunakon now. The name Renunakon was called by King Rama III in 1844 AD. Renunakon is a tourist attraction because of splendid culture, Putai traditions, and local product. The slogan of Renunakon is Renunakon, the land of Putai, beautiful ladies and splendid culture. Please welcome all of them. เอาโหเอาเลิกเอาไส้เด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้เลิกก็ตามเบิ้งการฟ้อนเบิ้งเวเล่นละครปบมือไปพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป โอ้ ย วันนี้ท่านผอ.ชัยบดินทร์ไม่สบายนะคะคุณครูกนิการลูกศิษย์ลูกหาก็ขออนุญาตเป็นพิธีกรนะคะ แนะนำนะคะการฟ้อนผู้ไทยเรณูนคร การฟ้อนผู้ไทยเรณูนครไม่ได้อาจารย์จานาฏศิลป์ที่ใดมาสอนนะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นล้วนๆที่สอยกันคิดค้นหึง อาชีพหลักของชาวเรณูนครก็คือเกษตรกร เวลาออกไปทำไร่ไถนานะคะผู้เฒ่าผู้แก่ก็นำมาคิดเป็นท่ารำสวยงาม ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่านกกระบาบินเรียบหาด วันนี้ท่านผอ.ชัยบดินทร์ก็ส่งตัวแทนนะคะท่านดร.ตุ๊กนะคะรำเป็นประจำทุกปีมาฟ้อนนำเฮา เฮ้ยเอา เฮ้ย ใครปรบมือไปด้วยขอให้ร่ำขอให้รวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอเดชอำนาจองค์พระธาตุพนมนะคะพระธาตุเรณูเจ้าผู้ทลาคุ้มครอง เธอสุขกับหางมังกับมี เฮ้ย เอาพี่น้อง โซนนี้จะเป็นการฟ้อนนะคะผู้ไทยเรณูนครจากลูกหลานเมืองเวเรณูนคร จากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการดร.อิทธิพลพลเหหารนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล ท่านผู้อำนวยการดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์นะคะท่านผอ.เขตนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะคะ วันนี้ก็ได้ท่านรองสาวิตรีมาขาวกับท่านรองทามันสุริยนต์นะคะมาเป็นตัวแทนท่านผู้อำนวยการ เฮ้ย เฮ้ย ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเพลิน การฟ้อนผู้ไทยในนครเท่ากับนิ่งเน้นที่ความพร้อมเพลง เท่าละเน้นที่ความสนุกสนาน อันนี้เป็นการเกลี้ยวผ้าล่าสี หนุ่มผู้ไทยกับสาวเมืองเวเรนูนครเฮ้ย เอา อ้าวชัดเฮ้ย เฮ้ย โอ้ ท่ารำนี้นะคะผู้เลือกจะเป็นเคยผู้ไทยเรณูนคร ต้องผ่านการทดสอบนี้เท่านั้นด้วยค่ะ เราเรียกว่าขาลำหมุน ฝ่ายหญิงนะคะสาวผู้ไทยเรณูนครสามารถเปลี่ยนท่ารำได้3 ครั้งนะคะ ในขณะที่ฝ่ายชายต้องยืนขาเดียวนะคะห้ามลุกผู้เลิศลุกก็ตามแสดงว่าเป็นคนโลเล่หลายใจ เมื่อซิดเป็นเคยผู้ไทยเรณูนคร ใครยืนขาเดียวได้แสดงว่าเป็นคนรักเดียวใจเดียว มั่นคง ประดุจเสาหินกลางกรุงโรมเห็นปะ เฮ้ย เฮ้ยอ้าวสอบผ่าน ยิ้มนะลูกเอ้ย สาวเมืองเบเลนนครวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ที่ได้โอกาส นะคะ มาลำบูชาพระธาตุพนมเป็นประจำสู่ปี เฮาเอ็ดตามที่ตามข้องตามประเพณีตามวัฒนธรรม เฮ้ย เอา อ้าวชัดเฮ้ย ท่ารำต่อไปก็เป็นท่า สายสารวันเตี้ยลง สังเกตเบื้องนะคะ ผู้บ่าวก็จะสะโงกไปเบื้องหน้าผู้สาว โอ้ยอีลาเจ้าคืองามแท้ซับกระดักกระดอ ซับแปลว่าสวยนะคะซับแปลว่าสวยซับแปลว่างาม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยงามเลยเนาะซับกระดักกระดอซับผือ เมืองเวเล่นุนคร คักกระดอนะคะ คำว่ากระดอก็แปลว่าเหลือเกินนะคะสุดยอดเหลือเกิน เฮ้ย โอ้ ย เฮ้ย โอ้ยโมนซืนโฮเซลนะคะเนาะอีสานบ้านเฮานั่นนี่แล้วค่ะพี่น้อง มาสอนกันตุ้มโฮมรักษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณี สำหรับลูกหลานที่มาแสดงนะคะจะเป็นนักเล่นนะคะจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลทรงนุ่งนาฏศิลป์พื้นบ้านฝึกซ้อมโดยคุณครูสุวินาพรหมจันทร์นะคะคุณครูจุลีมาศแก้วมณีไซพร้อมคณะคุณครูนะคะจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ต่อไปนะคะ น้องๆนักแสดงเพื่อจะลามา ทำเป็นลูกครึ่งวงกลมนะคะเพื่อที่จะรำเดี่ยวเลือกคู่ สาวผู้ไทยไม่ได้กระงามสุภูสุคนเอามาเบิ่งเด้อผู้เลยเราได้รับการ คัดเลือกให้เป็นสาวงาม โอ้ยมามามาค่ะมาโมนน้ำกันมาผู้ไทยมาเลยมาโมนแต่ได้ค่ะเนี่ยนะเฮ้ย เฮ้ย พวกมาโมนเนาะ สุดยอดสุดยอด ต่อไปก็จะเป็นการรับเดี่ยวเลือกคูนะคะ ลูกหลานคะได้ความตั้งใจ ได้จิตศรัทธา ได้การมารับบูชาพระธาตุพนมเป็นประจำทุกปีนะคะพี่น้องค่ะ เฮ้ย เอาเฮ้ย ต่อไปก็จะเป็นการลำเดี่ยวนะคะลำเดี่ยวเลือกขู ออกมาแล้วนะคะ ท่าแรกจะเป็นเสือออกจากถ้ำขยับหาเหยื่อ เสือแบบคือมิตรพูโลโลกันเนาะปะนี้เนาะ วงทางด้านซ้ายมือของพิธีกรนะคะ ก็จะเป็นน้องนิกนะคะ ณัฐพลแก้วมณีชัย อดีต To Be Number One Idol อันนี้เป็นอดีตลูกศิษย์นะคะของเรณูนครวิทยานุกูลตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร วงตรงกลางนะคะท่านดร.ณรบดินทร์นะคะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านผู้อำนวยการนะคะชัยบดินทร์สาลีพันธ์ วงสุดท้ายกับไอ้ก๊อฟกิติศักดิ์นะคะ เพิ่นก็ได้มาซอยอันนี้เป็นอดีตลูกศิษย์หมดเลยนะคะสุภูสุคนซอยกันสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของชาวผู้ไทยเรณูนคร เพิ่นกะละออกมาด้วยท่าเสือออกจากถ้ำขย้ำหาเหยื่อ แล้วก็ต่อด้วยท่ารำมวยโบราณ แสดงออกถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นไก่เลี่ยมเล้า เลาะเลี่ยมไปเรื่อยๆเริ่มเพิ่มก็ได้ที่คิดว่าสวยที่สุดในวงนี้ออกมาลำ หลังจาก เจอเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะลงในท่าจระเข้ฟาดหาง ตอนนี้ วงแรกนะคะเพิ่นก็ลงในท่าจระเข้ฟาดหาง ท่านสุภาพบุรุษท่านไหนอยากจะทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งเธอหนังลงเหยียดขาขวาไปด้านหลัง เหตุถ้าเกิดมันยังสามารถยกขึ้นได้ก็แสดงว่ายังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่เหตุถ้าเกิดว่าเหยียดขาหลังไปแล้วยกไม่ขึ้นก็แสดงว่าเมิดสมรรถภาพนะคะ สุภาพบุรุษก็ลองไปทดสอบเพิ่งนะคะ เอา หลังจากนั้น สาวผู้ไทยเรณูนคร เพิ่นกะละมาทดสอบว่าที่นั้นแข็งแรงจริงหรือไม่ โดยทาละโกน ฝ่ายยิ่งยกเท้านะคะและก็สามารถเป็นท้าล่ำได้สาบเผอ ขณะที่ฝ่ายซ้ายต้องยืนขาเดียวตลอดมีเขาลมด้วยค่ะ ผู้เลื่อนลมกระแสงว่าเหมือนซิดเป็นเคยผู้ไทยเรณูนครโลเล่หลายใจนี่มีคนผู้ไทยรักมีคอยใดนะคะ ต้องรักเดียวใจเดียวนะคะ หลังจากสอบผ่านแล้วเพื่อนการละมาต่อด้วยท่าบูชายัน เป็นท่าสัญลักษณ์ ฝ่ายยิงลุกฝ่ายซ้ายกระถอย สังเกตเบื้องฐานลำใกล้ชิดสนิทสนม แต่ว่ามิได้สิทธิ์ที่เหนือต้องโตกันนะคะ คนผู้ไทยเรณูนครยังถือผีกันอยู่ ถือมือเสมื่น ที่มงถือมงอื่นนะคะเสเป็นหมื่นเป็นแสนเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากบูชายันแล้ว หนุ่มผู้ไทยเรณูนคร นะคะกับสาวเมืองเวเรณูนคร เพิ่นละการละเก้วผ้าล่าสีกัน สมัยตะกี้ การฟ้อนผู้ไทยเรณูนคร เข้าละไซในงานบุญนะคะ หนุ่มสาวกันได้โอกาสเจอกันกะ ต่อเมื่อได้งานบุญ เมื่อนี้ก็เป็นงานบุญนะคะผู้เลิกก็ตามที่มาโลมกะ เพื่อได้บุญหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวรอก่อนลูกรอก่อนวงแรกรอพร้อมกันลูกรอพร้อมกันบินรอบินรอบินรอไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ถวายพร้อมกันทั้ง3วง เดี๋ยวรอวงสุดท้ายนะคะวงสุดท้ายก่อนละ เฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ย ป้าพี่น้องทั้งเลยเนาะปรบมือดีกันนะกันเนาะ FC เรณูนครเนี่ยนะเนาะโอ้ยได้ความสุขหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อสุภูสุคนเฮอลำเฮอโรยเฮอมังเฮอมี ตอนนี้เพื่อนละกถวายพญาแถน เรณูนครก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่ไม่ได้ไฟไพ่แหลงนะคะฝนตกต้องตามฤดูกาลเพราะว่าให้เฮายังนับถือพญาแถนกันอยู่ เป็นความโชคดีของคนผู้ไทยเรณูนครนะคะได้มาอยู่เมืองเว เมืองวังอ่างคำเมือง บ้านดงหวายสายบ่อแก่ ดินดำน้ำสุม ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะ อุดมสมบูรณ์ ที่นี้ก็คือเรณูนครนะคะผู้คนใจดี หวางกันอย่าลืมเด้อค่ะไปซิมข้าวปุ้นปะแดะโน ไปซื้อเหล้าอูเหล้าไห ไปไว้พระธาตุเรนู พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ หลังจากถวายพระญาแถนแล้วนะคะ สาวผู้ไทยนุ่มผู้ไทยเพิ่นกะละกลับเฮาที โอ้ย ลำงามคู่คนเนาะ จ้าท่านดร.ตุ๊กกันยังโอ้สุดยอดนะคะเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จ้าดร.ตุ๊กนะคะลูกชายของท่านพ่อแซ่บดินสาลีพันธ์ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอา ลำดับต่อไปนะคะลูกหลานชาวผู้ไทยเรณูนครอันที่เฮาเพิ่นกะละมาตั้งแถว เพื่อที่ละบูชาพระธาตุพนม และก็ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติหลายๆนะคะขอบคุณไปยังทางอำเภอธาตุพนมนะคะขอบคุณไปยัง ทางจังหวัดนครพนม สภาวัฒนธรรมอำเภอเรณูนคร และกับพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนนะคะที่ได้มาลงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันดีเพื่อคงอยู่กับคนจังหวัดนครพนมของเฮาตลอดไปนะคะ การรักษาวัฒนธรรมก็เป็นการรักษาชาตินะคะสอยการรักษา เพื่อคงอยู่กับประเทศไทยอันแต่เฮาต่อไปเนาะ เฮ้ย ลำดับต่อไปนะคะลูกหลานได้เข้าการละมาบูชา และกราบนมัสการองค์พระธาตุพนม พอแล้วลูกพอแล้วโอเคสวยงาม เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เธอเงินไหลนองทองไหลมา มือนี้ก็เฮเป็นโรคกันคู่ผู้คู่คนนะคะเป็นโรครวยเรื้อรัง เธอหังมีเป็นดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบมือมากกับสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้อโดยเฉพาะพี่น้องอันโตมือเฮอเป็นจังหวะคนผู้ไทยเรณูนครเด้อค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเนาะ เฮ้ย ยิ้มนะลูกเอ้ยยิ้มนะลูกปาดงามกระดักกระดออันนี้เสืออาดลาดอยู่คู่คน ท่าลำสุดท้ายนะคะขาล่มพัดเผา ปาดคือสมางามกระดักกระดอเดี๋ยวเนาะซับเพิงนี่เสือซับกระดอ โอ้ยสุดยอด อ้าวกราบลงไปลูกโอ้ขอเสร็จปรบมือให้ลูกหลานจ้าเล่นละครนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ เอาเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เรนูนคร เรนูนครดอนดินถิ่นผู้ไทยสาวสวยรวยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรมนะคะ ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ I want to say thank you to all of you. I want to say thank you for the visitors who come to นครพนม Hope you are very happy to stay here. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านจะได้รับชม